บอสนาปลัง
ไอ้บอลนำครับ เอาเลย
ชัยชาญพ่อเจ็บคอก็บอสเพราะว่าเงินพวกเราอยู่ในกระเป๋าท่านเราต้องเรียกบอส
ขอบคุณมากมาย มาแล้วจ้า
เอาละเที่ยวที่สามลองมาตามดูที่ว่าเที่ยวนี้ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะเป็นบุญสนามกินใครจะเป็นสิงสนามบอกพี่น้องครับไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไหร่ใส่กันมาแบบเออเออสวยงามพลังแป้งเลยทีเดียวมาดูที่ว่าขอพิชิตนาวาขอพิชิตนาวาพี่น้องจากภูรินพี่ภูรินจะมาจากที่สนามของเราร่องน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอใครมาเจอกับเทพลังทองเทพลังทองน้องพี่พี่น้องจากบ้านจังหวัดสุรินทร์นี่ว่าเอาละไว้เทพลังทองกับพรพิชิตใครจะไปใครจะอยู่เริ่มสับกันมาแบบจ้าจ้าเลยทีเดียวนะจ้า
กาฬสินธุ์เจอสุรินทร์ครับคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบเดินเดินเดินหัวเดียวหัวท้ายเดียวท้ายจับตาดูนี่ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วคู่ที่สูสีใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูนี่ครับท่านผู้ชม
ครับในช่วงนี้ก็ รอผลการตัดสินนะครับของคณะกรรมการเส้นชัย ผลออกมาแล้วนะครับ จากคณะกรรมการเส้นชัย ร่องน้ำแดงชนะนะครับเป็น เรือที่ชนะร่องน้ำแดงนะครับในคู่ที่สาม พรวิชิตนาวาชนะเทพบัลลังก์ทองนะครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชมผ่านไปสามคู่คู่ต่อไป